สูตรสถิตินะครับผม2ตัวล่างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เอาตรงๆเลย สูตรสถิติจะได้ไปต่อหรือว่าจะหยุดอันนี้ตอบไม่ได้นะครับ ดูไว้เป็นแนวทางก็พอนะครับ มาดูวิธีคิดครับ ใช้ทั้งหมด2ชุดนะครับ ชุดแรกผมจะให้เป็นสีชมพูนะครับ ใช้หลักหมื่น2ครั้งนะครับ หลักสิบ2ครั้ง หลักหน่วย3ครั้ง2ตัวท้ายใช้หลักหน่วย2ครั้งครับ ปิดท้ายบวกด้วย2ชุดที่2ใช้สีฟ้านะครับ ใช้หลักหมื่น3ครั้ง หลักร้อย1ครั้ง หลักหน่วย2ครั้ง รางวัล2ตัวท้ายนะครับ หลักสิบ2ครั้ง หลักหน่วย3ครั้งนะครับ ปิดท้ายบวกด้วย2สูตรนี้ค่อนข้างจะบวกเยอะนะครับ เราจะเริ่มคำนวณที่รอบ91นะครับ ไล่ขึ้นไปเลย ฟอร์มตามด้านบนเลยนะครับ เริ่มที่ชุดสีชมพูก่อนนะครับ1บวกกันครับ2ครั้ง บวก7 2ครั้งครับ7บวก7 8 3ครั้งครับ1 2 3บวก1 2ครั้งครับ ปิดท้ายบวกด้วย2ชุดสีชมพูนะครับ บวกกันได้44ชุดสีฟ้าครับ1บวกกัน3ครั้ง1 2 3บวก4 1ครั้ง บวก8 2ครั้งครับ บวก9 2ครั้ง1 2บวก1 3ครั้งครับ ผมเขียนผลลัพธ์เลยนะครับ เป็น3ปิดท้ายบวกด้วย2ชุดนี้สีฟ้าบวกกันได้46ผลที่ได้นะครับ4 6เข้าในรอบถัดไปนะครับ ใส่ฟอร์มตามด้านบนครับ เริ่มที่ชุดสีชมพูนะครับ2บวก2บวก1บวก1บวก2 3ครั้งครับ1 2 3 6 2ครั้ง ปิดท้ายบวกด้วย2สีชมพูบวกกันได้เท่ากับ26สีฟ้าครับ2บวกกัน3ครั้งครับ1 2 3บวก8 1ครั้ง ตามด้วย2ครับ2ครั้ง4 2ครั้งครับ4บวก4 6บวกกัน3ครั้งนะครับ เขียนผลลัพธ์เลยนะครับ เดี๋ยวที่ไม่พอครับ ได้18ปิดท้ายบวก2ชุดนี้นะครับ บวกกันเท่ากับ46ผลที่ได้นะครับ66เข้าในรอบถัดไปครับ คิดต่อเลยนะครับ ชุดสีชมพูนะครับ ขอบวกด้วยตัวมันเองเลยนะครับ ถ้าบวกแยกมันจะยาวครับ2บวก2ได้4นะครับ0บวกกัน2ครั้งนะครับ ก็ได้0 2บวกกัน3ครั้งได้6 6บวกกัน2ครั้งได้12ปิดท้ายบวก2นะครับ ชุดนี้บวกกันได้24ต่อมาชุดสีฟ้านะครับ2 3ครั้งได้6บวก2 2บวก2ได้4 6 2 12 6บวกกัน3ครั้งได้18ปิดท้ายบวก2ผลบวกชุดสีฟ้าเท่ากับ44 4 4เข้าในรอบล่าสุดนะครับ หลักหมื่น2ครั้งหลักสิบ2ครั้งหลักหน่วย3ครั้ง2ตัวท้ายใช้หลักหน่วย2ครั้งปิดท้ายบวกด้วย2ชุดสีฟ้าหลักหมื่น3ครั้งหลักร้อย1ครั้งหลักหน่วย2ครั้ง2ตัวท้ายหลักสิบ2ครั้งหลักหน่วย3ครั้งปิดท้ายบวกด้วย2 3บวกกัน2ครั้งได้6 4 2 8 6 3 18 4 2 8ปิดท้ายบวก2ชุดนี้บวกกันเท่ากับ42ต่อมาชุดสีฟ้านะครับ3 3 9บวก4 6 2 12 4 2 8 4 3 12ปิดท้ายบวก2ชุดสีฟ้าบวกกันได้47แนวทางสูตรนี้นะครับ ได้27นะครับผมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ